โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีเหล่า survivor ทุกคนนะ หลังจากที่เราห่างหาย Home Sweet Home Survive เนื่องจากว่าฉันติดแข่ง Dead by Daylight เดี๋ยววันนี้เรามากดโซโล่ดูว่า ไม่ได้เล่นหลายวันแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างนะ ปกติเราให้คนอื่นแบกนะเนี่ยมากดโซโล่ มาดูกัน วันนี้มากับน้องยูรินะ โอ้ยกระตุกกระตุก เปิดหีบทองก่อนเลย ไม่รู้ว่าเพื่อนจะไปเปิดบ้านเชื่อมให้หรือเปล่านะ ตะปูเอามาทำไมคะ กดคนเดียวเล่นยากเหมือนกัน อุ้ยมาแล้วมาแล้วอีฮาร์ตี้
ว่าตรงนั้นมันเนียนน่ะ
พี่มาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาเอาฉันแล้ว ปิดประตู หน้าเทาไปแล้วหนึ่ง ไม่ต้องมาเอาฉันวะเนี่ย โอเค หายไปไหนแล้ววะ อีดอก น่าจะหลงทางไปแล้วล่ะเนี่ย
เกือบ
เปิดหีบต่อจ้า แอบเล่นยากนะเนี่ย ตรงนั้นมันไม่เนียนหรอกอีนางฮาร์ด ปึ๊บ โอ้ยฉันถ่ายว่าว ปิ๊ง ไหวไหมคะ ไม่น่าไหวนะเนี่ย เฮ้ย ฉันช่วยเธอได้แค่นี้แหละ ไปไหนกันวะ โอเค 3พิธีแล้ว นี่ไม่โดน ฉันนึกว่ามันจะมาทางนี้ เขาจุกอยู่อียูริ อุ๊ยตุยจนได้ ฉันไปช่วยสวด วิ่งมาค่ะนายาม หน้าเทาหน้าเทา โอ้ย โอ้ย สวดก่อนไม่ได้สวดเลยมัวแต่คอยซับเพื่อน 99แล้ว เร็วๆค่ะเร็วๆเราจะได้ออกกันแล้ว อ้าวอีดอกเป็นอะไรเนี่ย เร็วๆอีกพิธีเดียว นางเลิกลักแล้วหนึ่ง โอเค ได้จุดหนึ่ง เดี๋ยวอีฮาร์ดเดี๋ยวมึงเจอดีแน่ เมื่อกี้เธอทำลายไข่นะ จุดได้จุดประคำมาแล้วหนึ่งมาทุกคน มาแล้วอีฮาร์ดเก่งนักหลอมานี่เลย นายามระวังนายามระวัง นายามทำอะไรเนี่ย นี่แน่ เอาไปกิน อ้า ช่วยด้วยปวดหัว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  ไหวไหมเนี่ยไหวไหม ไม่ไหวเราต้องออกแล้วนะ ทุกคนระวังมันมาแล้วนี่แน่ น้ำมนต์น้ำมนต์ นี่แน่ เฮ้ย สู้ๆทุกคนสู้ๆ อุ๊ยนายามนายามตันให้หน่อยดีนายามเออเบ๊ะหน้าเทาไปแล้วหนึ่ง ทีมนี้เป็นงานน่ะ โอเคประคำสามมา คำสาปมาแล้ว เก่งเหรอ เก่งเหรอ โอ๊ย เก่งเหรอ นี่แน่ นี่แน่ ไม่โดน ไม่โดน จ้า เฮ้ย มันไล่ซะแล้ว โอ๊ยโอ๊ยไม่โดน ไม่โดน เฮ้ย โอ๊ย โอ๊ย เอาไปกิน โอ๊ย เกือบ
ไม่เจ็บไป
ตาย
เอา ต้องไปโดดมาใหม่เหรอเนี่ยไม่เอาไม่เอา
<laughs> เลิศเราก็ยังเลิศอยู่ คืนนี้เป็นงานโชคดีมากเลยที่กดโซโล่แล้วมาเจอทีมที่เป็นงาน ถือว่าความโชคดีของเรายังเลิศอยู่